เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนารัตรากันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุง่งตรงถนวทาง,ทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาิเดวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดอนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆ ขอดูกพ่อสบายสบยหลับตาของเราเบาๆพ่อสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบายผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนอย่างสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายตั้งผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะทำใจให้เบิกบ,บานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของ ทำระหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างาง่ายงอย่างสบายสบอยอย่างผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นเย็น อย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะตั้งสบายตั้งผ่อนคลายค่อยๆวางใจไปแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างนุ่มๆทำใจให้นิ่งๆ นุ่มๆเบาๆตั้งเบาๆตั้งสบายๆใจถึงจะรวมได้ง่ายนะจ๊ะต้องสบายๆอย่าไปเพ่งไปจ้องนะจ๊ะ นิงน่งๆนุน่มๆเบาๆสบายๆแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่จนในกลางดวงใสใสก็นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึง่งหรือก็น้ำแข็งใสใส กลมๆเหมือนดวงแก้วให้นึกธรรมดานึกสบายสคลายๆเรานึกถึงภาพดอกบัวดอกกุหลาบอย่างนั้นแหละนึกสบายยท่างสบายาสบาย ตั้งใจใสใสนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนแต่ต้องสบายนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายสบาย โดยบริกรรมภาวนาในใจเบาวๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังจะภาวนากี่ครั้งก็ได้จะกระทั่งไปถึงจุดที่เราไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไปอยากหยุดใจนิ่งๆเฉยๆนิ่งๆน,น,นุ่มๆเบาๆนะจ๊ะประคองใจกันไปอย่างเนี้ยสำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะให้นิ่งนุง่มเบาสบายเดี๋ยวใจจะ ถูกส่วนเองเมื่อเราทำถูกวิธีถูกต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจก็จะถูกส่วนเวลาใจถูกส่วนมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างเ,ง,เ,ง,เง่ายๆแล้วร่างกายของเราจะกลวงจะเป็นโพรงจะเป็นช่องว่าง ร่างกายจะขยะให้ออกไปจนหายไปเลยเหมือนกลื่นไปกับบรรยากาศแล้วใจก็จะอยู่นิ่งๆลงโลมกลาง,งอาวกาศถ้าเราทำถูกวิธีนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวก็จะเคลื่อนก้าไปสู่ภายในเองเคลื่อนก้าไปเอง จะไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียดทั้งร่างกายจิตใจจะผ่อนคลายจะสบายจะเหลือแต่สติก็สบายคือใจอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ในกลางกายอย่างไม่กดดัน ต้องสบายต้องใจเย็นเย็นต้องนิง่งนนุ่มนุน่นานนานต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจจะใสเองจะสว่างขึ้นมาเองหลับตาแล้วก็จะไม่มืด มันจะมีความสว่างภายในแต่งแต่เหมือนฟ้าสังสางเรื่อยไปจนกระทั่งเหมือนดวงอาทิตยามเที่ยงวันแต่ว่าจะใสเย็นไม่จ้าตาไม่แสบตาใสเย็นสบาย สำหรับผู้ที่ทำเป็นแล้วนี่นะจ๊ะเข้าถึงดวงธรรมได้การนิ่งในนิ่งต่อไปก็เรื่อยๆฝึกหยุดแรกให้ชำนาญให้คล่องหยุดแรกนี่นะจ๊ะสำคัญมากทีเดียวเดี๋ยวหยุดในยหยุดต่อๆไปเนี่ย ก็จะง่งยแม้ทำไปแล้วเนี่ยต้องฝึกตรงเนี้ยนิ่งนิ่งนมนมดูดวงไปเรื่อยๆอย่างสบายๆให้ใจนิ่งนิ่งอยู่ในกลางดวงใสๆด้วยใจที่เยือกเย็น ถ้าเราทำถูกต้องถูกส่วนดวงนั้นก็จะขยายออกไปเองขยายไปรอบตัวถ้ายังไม่ถูกส่วนก็จะเป็นดวงนิ่งๆเฉยๆถ้าตั้งใจมากแม้เห็นดวงแต่ก็ จะยังไม่เจอความสุขแต่ไม่ทุกข์จะอยู่ในระหว่างไม่สุขไม่ทุกข์เคยเลยความทุกข์ต่ยังเข้าไปถึงความสุขเป็นแต่เพียงว่าใจมันนิ่งในในระดับ9 0ปซแต่ยังกดดันอยู่คือยังมีความพยายาม ที่จะใช้กำลัง,งบังคับภาพนั้นจึงยังแข็งแข็งม่นุ่มยังติดนิสัยยาบหยาบทางโลกทางโลกจะทำอะไรให้สำเร็จก,ก็ต้องใจความพยายามต้องออกแรงอะไรต่างๆเหล่านั้นทางธรรมมันกลับตละลัดต้งง้งง่ายๆต้องสบายสบาย ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยดวงมันจะอ่อนนุ่มจะใสๆและจะขยายออกได้ความสุขก็จะค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นจนเรายอมรับว่านี่คือความสุขที่ไม่เคยเจอ ยิ่งใจเรานิ่งนงนุ่มนุ่มนานนานจากนิ่งนุ่มนานนก็จะก,กลายเป็นนน่งนุ่มแล้วก็หนาแน่นเป็นนิ่งแน่นแต่ว่านิ่งนุ่มแน่นแล้วก็นานนใครยด,ดูก็จะใสสว่างขยาย ให้เราเคลื่อนกับไปสู่ภายในดวงนั้นได้อย่างง่ายๆพอเราทำตรงนี้ซ้ำซ้ำซ้ำบ่อยบยให้คล่องให้ชำนาญแม่ชำนานแล้วก็ยังต้องนำซ้ำซ้ำซ้ำการเคลื่อนกับไปสู่ภายในก็ยิ่งง่ายความสุขก็เพิ่มพูนขึ้นทับทวีขึ้นมา แต่เราไม่ต้องการอะไรเลยจากดวงนี่ก็จะผ่านไปเห็นดวงในดวงไปเรื่อยๆเ,เลยถ้าดวงจะเชื่อมากับกายก็จะมีหกดวงซ้อนๆกันอยู่ที่ใสละเอียดบริสุทธิ จะซันซ้อนกันอยู่ดวงนี้ก็จะปรับสภาวะของใจของเราให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นครันใจให้ใสใสบริสุทธิ์ก็จะเชื่อมกไปถึงกายภายในได้อย่างเงย เราจะอัศจรรย์ใจเมื่อเราเห็นตัวเราเองอยู่ข้างในตัวของเราเนที่ดูสดใสกว่าในวัยเจริญในอริยบทของสมมธิถึงตรงนี้เราก็ต้องทำซ้ำๆๆคือทำทุกวัน ไม่ว่าเงเว้เนะจ้ะแม้เราอยู่ทางโลกจะทำหากินอะไรก็แล้วแต่ทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในใจต้องหยุดนิ่งฝึกตรงนี้เอาให้คล่องให้จำนอนเดี๋ยวการปรับสภาวะก็จะเป็นไปเอง ใจก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต้องทำซ้ำๆบ่อยๆหนึงน่งๆภาษาบาลีเขว่าภาวิตาภาหุลีกตาต้องบ่อยๆต้องหนึงน่งๆแม้ทำจำนานแล้วก็ยังต้องบ่อยๆต้องหนึงน่งๆ สัมสาพอมมั่นคงแล้วแล้วก็เราจะอัศจัรย์ใจกายภายในเชิงกายมันละเอียดเนี่ยเราจะย่อให้เหลือนี้เดียวเล็กเท่ากับลายเข็มก็ยังเห็นชัดเจน เหมือนหินตอนโตเหมือนกายขยายโต,โตัวโตซึ่งมันน่าอัศจรรย์ใจมากสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจอยู่ภายในกลางกายของเราแม้เล็กเท่ากับลายเข็มก็เห็นรายละเอียดของกายนั้นได้ ในทุกๆก,กายทําเป็นแล้วก็กต้องมาฝึกตรงนี้ให้ซ้ำๆๆไปเรื่อยๆเลยกายภายในก็จะปรับสภาวะจากกายของเครือหัดจนกายมนุษย์ละเอียดที่พรมโลภปผมให้สูงส่งขึนไปเรื่อยๆ เินกระทั่งไปถึงกายพระข้างในคือบวชภายในเป็นพระธรรมกายข้างในใสๆเหมือนคล้ายๆการบวชภายนอกแต่้าเครือหัดมาเป็นนาคจากนาคมาเป็นเนนจากเน่มาเป็นพระ เคยมีความบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆก็กรรมาตยลทั้งภพะั้ชาติก็ต้องการมาสะสางอาตทธที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยให้มันหมดสิ้นไปให้เหลือแต่ธาตุธรรมที่บริสุทธิ์ล้นๆือเป็นกายพระและกายพระก็จะต้องกลั่นงันต่อไปเรื่อย จะกระทั่งสุดท้ายเป็นกายพระอระหัน์นั่นแหละสะาบริสุทธิ์หมดจดจากสัพปกิเลตทั้งหลายจะต้องสะสางสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้หมดสิ้นไปจะอยู่ในธาตุในธรรมในหินในจำในคิดในรู้องเรานี่แหละให้มันหมดสิ้นไป ด้วยการทำใจให้หยุดนิ่งพระเั้นคำว่าใจหยุดนิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราเข้าใจหรือจินตนาการจะไปถึงใจที่หยุดนิ่งนี่แหละจะทำให้สำเร็จบริบูรณ์ในทุกสิ่ง จะสะสางเข้าไปเรื่อยๆกลันธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศที่ประกอบเป็นกายเป็นใจเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นให้สารใอ้บริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆกลัณน,นั่งทำซึ่งเป็นที่รองรับธาตุต่างๆเหล่านั้น ให้บริสุทธิ์ก็ไปเรื่อยๆกล่านทั้งเห็นจามไปลูกคือใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์นี่คือวัตถุประสงค์การเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้งแต่ละภพแต่ละชาติจะต้องสา,สางกานอย่างนี้ไป แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมนุษย์จะไม่ใครจะรู้เรื่องเราพยายามมานมาบดบังเอาไว้เขาจะประกอบธาตุธรรมเอาที่ไม่บริสุทธ์มาบดบังเอาไว้ที่เราได้ยินว่าอวิชชานะให้เราไม่รู้อะไรเลย หรือว่าเกิดมาทาไมอะไร,ะไรคือเป้าหมายชีวิตแล้วก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไรน่าจะไม่ให้รู้แล้วก็ยังทำจิตของเราให้มืดรือหลับตาแล้วเรามืดจนั้าเราไม่รู้เลยเบื้องหลังความมืดมีความสว่างมีความลับของชีวิต ที่กเกี่ยวข้องกับตัวลาสปปรัสสัตว์ลาสปปรัสสิ่งทั้งหลายอยู่ตรงนั้นสิ่งที่กขบทบังใจให้มืดเขาเรียกว่านิวรณ์ทั้งห้าตั้งแต่กามาจันทะพยาบาทอะไรต่างๆเหล่านั้นคือตรึงใจของเราพยายามาเขาก็ดึงใจของเราไปตรึงติดไปกับสิ่งภายนอก ติดในรูปเสียงกินสรสสมมัติธรรมลมติดในลาบยศสันสืิญแบบโลกโลกแล้วก็ให้มีความโกรธความผูกพยาบาทและไันทางเหล่านั้นกัดแค้นใจกันไอจิตของเราไปวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่าน,นั้นซึ่อยู่ภายนอก แล้วก็ให้สงสัยว่าในเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เรื่องพบเรื่องจาิเรื่องอะไสรสารพัดแม้ผ่านด่านต่างๆมาได้ก็ยังสงสัยตัวเองว่าเราจะทำได้ไหมหลังเลสงสัยอยู่นอก๋วยวจะสงสัยในเรื่องต่างๆเหล่านั้นสงสัยเยอะแยะเลยตรึ่งไปติดเหล่านั้น จิตก็จะไปคิดวนๆหล่านั้นอาไปติดกับความฟุ้งในเรื่องสารพัดเรื่องความทอ้อความง่วงอะไรต่างๆแบบโลกโลกเขาอย่างนั้นแหละติดแบบเรื่องโลกโลกเมื่อถูกบทบังในความไม่รู้แล้วก็นิวอรอนทั้งห้าอย่างนี้เป็นต้นใจของเราก็เลยมืดบอด ติดทางโลกก็หมดเวลากับชีวิตทางโลกแถมในการกระทำของตัวยังตกอยู่ภายใตกฎแห่งกรรมอีกใจยังไม่หยุดเลยมีแต่ทยานอยากไปในสิ่งเหล่าน,นั้นเป็นความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปได้ปัญญาในความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องชีวิต หรือความเป็นจริงของชีวิตซึ่งตรงข้ามกับความอยากที่จะดับทุกข์อยากพ้นทุกข์อยากไป,น,ปนิพพานอย่างนี้เป็นความอยากที่ประกอบไปด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นใจหยุดี่จึงเป็นสิ่งสำคัญมากมากที่สุดในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ดังนั้นเราควรจะให้เวลากี่ยวกับเรื่องใจหยุดหนึ่งให้มากๆเราะจะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแต่ที่สำคัญนี่จะได้สะสางท่าทมเห็นจามกิโลของเราเนี่ยให้สะอาดให้บริสุทธ จะนั่งธาตุแห่งความบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่ธาตุหม่บริสุทธิ์เหล่านั้นธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็จะมาพร้อมกับความสุขความสะอาดความสว่างความสงบความสูงส่งของจิตใจเป็นต้นและความรู้อะไรต่างๆมากมายไปตามความเป็นจริงซึ่งเป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ละความสว่างภายในเกิดทำให้เราเห็นดวงธรรมเห็นกายภายในเห็นชีวิตที่ซับซ้อนอยู่ภายในที่ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเห็นเป้าหมายชีวิตได้ชัดเจนพลังใจก็จะมุ่งไปเพื่อขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้มันหมดไป จใจก็จะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์สว่างสวัยสว่างก็ไปเลยๆได้วเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ้าให้รู้ทุกคนหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใ,ใจเย็นๆ ให้ไปถึงความสว่างให้ก็ไปถึงดวงตามภายในให้ได้ให้ก็ไปถึงกายภายในกระทั่งถึงกายูนร,รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วคือกายทำนะจ๊ะถึงพระธรรมกายให้ได้กายองค์พระที่ใสที่บริสุทธิ์สวยงามมาก ประกอบด้วยลักษณะมหาวรุษครบถ้วนทุกประการเกตดอกบัวตูมใสเกินความสใสใดๆในโลกนั่งสงบนิ่งอยู่็นแผ่นชาดนะ,ะจ๊ะใสสว่างไปต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ